มารู้จักกับร้านล็อกเล็กๆนะคะเป็นร้านสไตล์มินิมอลนะคะอยู่ในซอยแถววิภาวดีรังสิตนะคะหน้าร้านก็จะเป็นแนวนี้เลยค่ะออกแนวเรียบสไตล์มินิมอลนะคะโทนขานะคะกับเก้าอี้ไม้นะแล้วก็ร้านเนี่ยจะตั้งอยู่แถวอโนกวิภาวดีรังสิตนะคะซอยวิภาวดีรังสิต35นะคะเป็นทางเข้าหมู่บ้าน ชื่อว่าหมู่บ้านท่านินทร์นะคะเข้าทางหมู่บ้านไปอา่าเราก็ตรงไปเรื่อยๆเลยจนมีทางแยกนะคะให้เราเลี้ยวขวานะคะพอเลี้ยวขวาปุ๊บเราก็เดินต่อไปอีกเนาะเดินไปเรื่อยๆร้านจะอยู่ทางซ้ายมือนะคะตรงนี้เลยค่ะเลี้ยวซ้ายเข้าร้านได้เลยนะคะหน้าร้านจะมีต้นไม้ตกแต่งน่มรื่นมากค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนําเมนูใหม่ของทางร้านนะคะซึ่งเมนูใหม่ของทางร้านก็จะมีไข่เจียวปลาเค็มนะคะมีไข่เจียวหอยนางรมนะคะแล้วก็มีสันในผัดพิกแกงจันนะคะแล้วก็หมูผัดพิกแกงจันนะคะช็อกโกแลตปัน่นหรือช็อกโกแลตเย็นแล้วแต่ลูกค้าตามชอบนะคะนอกจากนี้นะคะทางร้านก็ยังมีเมนูอื่นอีกมากมายที่น่าสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็น ทอนมันกุ้งนะคะกลางผัดน,น้ำปลานะคะเฟโนราดข้าวต่างๆเนาะและตัวเด็ดที่สุดก็จะเป็นนี่เลยผัดส,สามเหม็นทางร้านก็ยังรับทำข้าวกล่องอีกด้วยนะคะถ้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อทางร้านได้โดยตรงที่เบอร์0929820821นะคะร้านเปิดตั้งแต่10โมงเช้าถึงหือทุ่มค่ะ